การนอนหลับในค่ำคืนนี้ จะเป็นค่ำคืนที่สุดแสนวิเศษที่สุด อัศจรรย์ที่สุด เพราะฉันเป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งกำเนิด อันไม่มีที่สิ้นสุด ภายในจิตใต้สำนึกของฉัน เพราะฉันรู้อย่างแน่ชัดว่า พระเจ้าคือแหล่งกำเนิดของเสบียงคลังของฉัน และฉันรู้อย่างแน่ชัดว่า เสบียงคลังแห่งจักรวาล นั้นมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เพียงใด และฉันคือหนึ่งเดียวกับเสบียงคลังแห่งจักรวาล ความรัก ความอุดมสมบูรณ์ ความอิ่มเอม ความมั่งคั่ง ร่ำรวย ความพรั่งพร้อมของพระเจ้า ได้หลั่งไหลสู่ตัวฉัน ทุกวินาที ทุกเวลา ทุกวินาที อุปนิสัยของฉัน เป็นคนปล่อยวาง ผ่อนคลาย สนุกสนาน ร่าเริง สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีรูปร่างที่สมส่วน มีพลังอำนาจในการบำบัดรักษา อันไม่มีที่สิ้นสุด ฉันคือความรัก ฉันคือความจริง เพราะฉันคือหนึ่งเดียวกับสัจธรรม ความจริง ฉันรู้อย่างแน่ชัดว่า ฉันคือหนึ่งเดียวกับพระเจ้า ฉันคือพระเจ้า พระเจ้าคือฉัน พระเจ้าอยู่ในตัวฉัน ฉันจึงสร้างสรรค์ชะตาชีวิตของฉันได้ ความศรัทธาในพระเจ้าของฉัน คือโชคชะตาของฉัน มีเพียงสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้น ที่เข้ามาหาฉัน มีงานที่ดีที่สุดเท่านั้น ที่เข้ามาหาฉัน มีผู้คนที่ดีที่สุดเท่านั้น ที่เข้ามาหาฉัน มีความคิดที่ดีที่สุดเท่านั้น ที่เข้ามาหาฉัน เพราะว่าความคิดทั้งหมดของฉัน คือความคิดของพระเจ้า และพระเจ้านั้นได้อยู่กับความคิดที่ดีของฉัน ความคิดของฉันคือเมล็ดพันธุ์ของความดีงาม ความจริง และความงดงาม ขณะนี้จิตใต้สำนึกของฉันได้วางความคิดของฉันในเรื่องความรัก ความสุข ความสนุกสนาน ร่าเริง เบิกบาน ความสำเร็จ และความปรารถนาดีต่อทุกๆคน และตัวฉันเอง สิ่งดีๆนี้ลงไปในสวนแห่งจิตใต้สำนึกของฉัน อยู่ในสวนแห่งจิตใต้สำนึกของฉัน ลงในสวนแห่งจิตใต้สำนึกของฉัน นี่คือสวนของพระเจ้า และมันได้ให้ผล เป็นการเก็บเกี่ยวอันอุดมสมบูรณ์ ความรุ่งโรจน์ และความงดงามของพระเจ้า แสดงออกมาในชีวิตของฉัน ขณะนี้เป็นต้นไป ฉันได้แสดงออกถึงความรัก ถึงชีวิต และความจริง ฉันมีความสุข ความเจริญรุ่งเรือง โชติช่วง ในวิถีทางทั้งหมด ความมั่งคั่งร่ำรวย ความพรั่งพร้อม ความอุดมสมบูรณ์ ทั้งปวงได้เกิดขึ้นในชีวิตของฉันแล้ว ขอบคุณ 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 การนอนหลับในค่ำคืนนี้ จะเป็นค่ำคืนที่สุดแสนวิเศษที่สุด อัศจรรย์ที่สุด เพราะฉันเป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งกำเนิด อันไม่มีที่สิ้นสุด ภายในจิตใต้สำนึกของฉัน เพราะฉันรู้อย่างแน่ชัดว่า พระเจ้าคือแหล่งกำเนิดของเสบียงคลังของฉัน และฉันรู้อย่างแน่ชัดว่าเสบียงคลังแห่งจักรวาลนั้นมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เพียงใด และฉันคือหนึ่งเดียวกับเสบียงคลังแห่งจักรวาล ความรัก ความอุดมสมบูรณ์ ความอิ่มเอม ความมั่งคั่ง ร่ำรวย ความพรั่งพร้อมของพระเจ้าได้หลั่งไหลสู่ตัวฉัน ทุกวินาที ทุกเวลา ทุกวินาที อุปนิสัยของฉัน เป็นคนปล่อยวาง ผ่อนคลาย สนุกสนาน ร่าเริง สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีรูปร่างที่สมส่วน มีพลังอำนาจในการบำบัดรัก ษาอันไม่มีที่สิ้นสุด ฉันคือความรัก ฉันคือความจริง เพราะฉันคือหนึ่งเดียวกับสัจธรรม ความจริง ฉันรู้อย่างแน่ชัดว่า ฉันคือหนึ่งเดียวกับพระเจ้า ฉันคือพระเจ้า พระเจ้าคือฉัน พระเจ้าอยู่ในตัวฉัน ฉันจึงสร้างสรรค์ชะตาชีวิตของฉันได้ ความศรัทธาในพระเจ้าของฉัน คือโชคชะตาของฉัน มีเพียงสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้น ที่เข้ามาหาฉัน มีงานที่ดีที่สุดเท่านั้น ที่เข้ามาหาฉัน มีผู้คนที่ดีที่สุดเท่านั้น ที่เข้ามาหาฉัน มีความคิดที่ดีที่สุดเท่านั้น ที่เข้ามาหาฉัน เพราะว่าความคิดทั้งหมดของฉัน คือความคิดของพระเจ้า และพระเจ้านั้นได้อยู่กับความคิดที่ดีของฉัน ความคิดของฉันคือเมล็ดพันธุ์ของความดีงาม ความจริง และความงดงาม ขณะนี้จิตใต้สำนึกของฉัน ได้วางความคิดของฉัน ในเรื่องความรัก ความสุข ความสนุกสนาน ร่าเริง เบิกบาน ความสำเร็จ และความปรารถนาดีต่อทุกๆคน และตัวฉันเอง สิ่งดีๆนี้ลงไปในสวนแห่งจิตใต้สำนึกของฉัน อยู่ในสวนแห่งจิตใต้สำนึกของฉัน ลงในสวนแห่งจิตใต้สำนึกของฉัน นี่คือสวนของพระเจ้า และมันได้ให้ผล เป็นการเก็บเกี่ยวอันอุดมสมบูรณ์ ความรุ่งโรจน์ และความงดงามของพระเจ้า แสดงออกมาในชีวิตของฉัน ขณะนี้เป็นต้นไป ฉันได้แสดงออกถึงความรัก ถึงชีวิต และความจริง ฉันมีความสุข ความเจริญรุ่งเรือง โชติช่วง ในวิถีทางทั้งหมด ความมั่งคั่งร่ำรวย ความพรั่งพร้อม ความอุดมสมบูรณ์ ทั้งปวงได้เกิดขึ้นในชีวิตของฉันแล้ว ขอบคุณ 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 การนอนหลับในค่ำคืนนี้ จะเป็นค่ำคืนที่สุดแสนวิเศษที่สุด อัศจรรย์ที่สุด เพราะฉันเป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งกำเนิด อันไม่มีที่สิ้นสุด ภายในจิตใต้สำนึกของฉัน เพราะฉันรู้อย่างแน่ชัดว่า พระเจ้าคือแหล่งกำเนิดของเสบียงคลังของฉัน และฉันรู้อย่างแน่ชัดว่าเสบียงคลังแห่งจักรวาลนั้นมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เพียงใด และฉันคือหนึ่งเดียวกับเสบียงคลังแห่งจักรวาล ความรัก ความอุดมสมบูรณ์ ความอิ่มเอม ความมั่งคั่ง ร่ำรวย ความพรั่งพร้อมของพระเจ้าได้หลั่งไหลสู่ตัวฉัน ทุกวินาที ทุกเวลา ทุกวินาที อุปนิสัยของฉัน เป็นคนปล่อยวาง ผ่อนคลาย สนุกสนาน ร่าเริง สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีรูปร่างที่สมส่วน มีพลังอำนาจในการบำบัดรักษา อันไม่มีที่สิ้นสุด ฉันคือความรัก ฉันคือความจริง เพราะฉันคือหนึ่งเดียวกับสัจธรรม ความจริง ฉันรู้อย่างแน่ชัดว่า ฉันคือหนึ่งเดียวกับพระเจ้า ฉันคือพระเจ้า พระเจ้าคือฉัน พระเจ้าอยู่ในตัวฉัน ฉันจึงสร้างสรรค์ชะตาชีวิตของฉันได้ ความศรัทธาในพระเจ้าของฉัน คือโชคชะตาของฉัน มีเพียงสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้น ที่เข้ามาหาฉัน มีงานที่ดีที่สุดเท่านั้น ที่เข้ามาหาฉัน มีผู้คนที่ดีที่สุดเท่านั้น ที่เข้ามาหาฉัน มีความคิดที่ดีที่สุดเท่านั้น ที่เข้ามาหาฉัน เพราะว่าความคิดทั้งหมดของฉัน คือความคิดของพระเจ้า และพระเจ้านั้นได้อยู่กับความคิดที่ดีของฉัน ความคิดของฉัน คือเมล็ดพันธุ์ของความดีงาม ความจริง และความงดงาม ขณะนี้จิตใต้สำนึกของฉันได้วางความคิดของฉันในเรื่องความรัก ความสุข ความสนุกสนาน ร่าเริง เบิกบาน ความสำเร็จ และความปรารถนาดีต่อทุกๆคน และตัวฉันเอง สิ่งดีๆนี้ลงไปในสวนแห่งจิตใต้สำนึกของฉัน อยู่ในสวนแห่งจิตใต้สำนึกของฉัน ลงในสวนแห่งจิตใต้สำนึกของฉัน นี่คือสวนของพระเจ้า และมันได้ให้ผลเป็นการเก็บเกี่ยวอันอุดมสมบูรณ์ ความรุ่งโรจน์ และความงดงามของพระเจ้า แสดงออกมาในชีวิตของฉัน ขณะนี้เป็นต้นไป ฉันได้แสดงออกถึงความรัก ถึงชีวิต และความจริง ฉันมีความสุข ความเจริญรุ่งเรือง โชติช่วง ในวิถีทางทั้งหมด ความมั่งคั่งร่ำรวย ความพรั่งพร้อม ความอุดมสมบูรณ์ ทั้งปวงได้เกิดขึ้นในชีวิตของฉันแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ